การปฏิบัติธรรมที่สำคัญ เวลาเรานั่งสมาธิ ต้องระวังความง่วง ความง่วงเหงาเหงานอน เป็นอุปสรรค ขัดขวางจิตของเรา ประการหนึ่งเหมือนกัน เป็นสิ่งที่กางกั้นไม่ให้จิตของเราสงบ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าง่วง เกิดขึ้น ต้องหาอุบายวิธีที่จะแก้ไข พระพุทธเจ้าก็สอนไว้ว่าถ้าเราง่วง ในขณะที่เรานั่งสมาธิ ให้เราคิดทบทวนถึงธรรมะ บทใดบทหนึ่งขึ้นมา เมื่อเราจะ สวดสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้ ถ้ายังง่วงอีกให้เราลืมตาขึ้นมา ถ้าเราสู้ไม่ไหวจริงๆนะก็ไปเดินจงกรม ถ้าเดินไปแล้วยังง่วงก็ให้เดินถอยหลัง อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราไปอยู่ในที่มืดๆ ความรู้สึกกลัวเกิดขึ้น ความง่วงก็จะหายไป ต้องระมัดระวัง แต่ถ้าเราพยายามฝึกไปแล้วในที่สุดก็จะผ่านความง่วงไปได้จิตจะสงบ ตั้งมั่นขึ้น แต่คราวนี้ก็ต้องดูเหมือนกันในบางครั้งร่างกายมันอ่อนเพลียเกินไป ร่างกายอาจจะมีความรู้สึก อยากจะพักผ่อนมีอาการงนเงินบ้าง สับประงกบ้างนิดหน่อยแต่ก็ยังรู้อยู่มีสติ ข้างในยังรู้ แต่ว่าสตินั้นมันก็ไม่เต็ม งั้นดูอาการข้างนอกก็เหมือนกับว่าจะไม่รู้เรื่องเลย หลับไปเลยก็ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่ายังมีสติรู้อยู่ ฟังเทศน์ฟังธรรมก็ยังเข้าใจอยู่ว่า เทศเรื่องอะไร ถึงไหน เข้าใจ แต่ข้างนอกอาจจะมีการ สับประงกนิดหน่อย อันนี้ถึงว่าดูข้างนอกก็ดูไม่ได้ทีเดียวเหมือนกัน สำหรับผู้ที่ฝึกจิตข้างในสงบ แต่อย่างไรก็ตาม ส่วนมาก จะเป็นการง่วงซะมากกว่า นั้นต้องระวัง เพราะสิ่งที่ ทำให้เราไม่สงบเนี่ย มันขัดมันขวางเราอยู่เสมอแหละแล้วแต่จริตนิสัยของคน บางคนก็ฟุ้งซ่านรำคาญใจ บางคนก็เกิดความโกรธความโมโห บางคนก็เป็นผู้ที่ชอบง่วงเหงาหอนอน จริตบางคนก็ชอบสงสัย แล้วบางคนก็ถนัดไปในความยินดีพอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสเป็นต้น ก็เป็นสิ่งที่ขวาง กั้นจิตไม่สงบจิตไม่เป็นอิสระ อันนี้เป็นธรรมชาติของจิตที่ยังไม่ได้ฝึกเป็นอย่างนี้ แล้วยิ่งเมื่อรับรู้อารมณ์แล้ว เกิดความโลภขึ้นมาก็ได้ นะ เมื่อโลภมากๆเข้ามาแล้วก็ควบคุมกายวาจาไม่ได้ ก็ เรียกว่าก็ไม่มีศีล แม้ในสมัยพุทธกาลนางโคชุตตลา เป็น หญิงรับใช้ ของพระนางมคันธิยาภริยาพระเจ้าอุเทน มีหน้าที่ไป รับดอกไม้จากนายจาก คนที่เขาขายดอกไม้เอาเข้ามาในวัง แต่วันหนึ่งนางก็ได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นางเป็นพระโสดาบันน่ะ เห็นธรรมะ ก็ได้รู้ว่าการคดโกงไม่ดี โกงเงินของพระนางสามาวดีมามาก นางก็เลยไปสารภาพ วันนั้นนางก็ดอกไม้จำนวนมากไป ซื้อครบจำนวนเงินที่ให้มา นางสามาวดีก็ตกใจว่าทำไมดอกไม้วันนี้มากจึงสอบถาม นางโคชุตตลาก็เลย เล่าถวาย มาทุกทีเนี่ย นางก็หักไปสักครึ่งหนึ่ง ซื้อแค่ครึ่งเดียว แต่วันนี้ซื้อเต็มจำนวน ไม่โกงอีกแล้ว เพราะเห็นแล้วว่าการโกงนั้นไม่ดี นางจะโกงต่อไปก็คงทำได้แต่ว่านางไม่ทำ เพราะว่ามีธรรมะเกิดขึ้นมา นั่นเอง นี่กว่าจะเอาชนะได้ก็ไม่ใช่ง่ายนะตัวความโลภนี่ เป็นความมีสติเราระมัดระวังที่เราฝึกกันเนี่ย ควบคุมกายวาจาเนี่ยให้มันได้ก่อน เมื่อได้ดีแล้วเนี่ยการทำสมาธิเนี่ยก็จะง่ายขึ้น เรียกว่าศีลของเราเนี่ยจุลกศีลที่ละเอียด เจตนาไม่มี ไม่เดือดร้อนใจ จะเอาเงินทองมามากมายแต่ว่า เป็นของคนอื่นเขาเราก็ไม่ต้องการ ไม่ต้องการ เราไม่โกหกที่จะอยากได้เงินทองนั่น เราเห็นศีลนี่มีคุณค่ากว่า นางสามาวดีก็เลยศรัทธาเลื่อมใสนางคุชุตลาแล้วก็ขอฟังธรรม นางคุชุตลาก็นั่งในอาสนะที่สูง แสดงธรรมนางสามาวดีพร้อมบริวารอีกห้าร้อย ก็ได้เห็นธรรมะมีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า แสดงธรรมได้ไพเราะพิสดารด้วย นั่นเพราะฉะนั้นธรรมะนี่ยังมีคุณค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทอง เมื่อตั้งมั่นได้ดีอย่างนี้ การปฏิบัติก็จะก้าวหน้าไป แต่ในเบื้องต้นถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นธรรมะ แต่เราก็ต้องรู้แล้วว่าศีลนี้สำคัญ ตั้งใจ ฆราวาสศีลห้าศีลแปด สามเณรศีลสิบ สองร้อยพระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ต้องตั้งใจ เป็นพื้นฐานที่จิตเราจะพัฒนาเข้าไปสู่ สิ่งที่ดีงามเพิ่มขึ้นไป เพราะศีลนี้ก็เปรียบมันก็เป็นเปลือกของต้นไม้ สมาธินี่ก็เป็นกระพี้คือส่วนลึก ส่วนที่หุ้มแก่นของ ต้นไม้เอาไว้ ปัญญาก็คือแก่นของต้นไม้ แต่ต้นไม้ไม่มีเปลือกมันก็ ดูไม่ดีแน่นอน อยู่ไม่ได้ มีทั้งศีลสมาธิและก็ปัญญา แต่แก่นสาระจริงๆเนี่ยอยู่ข้างใน เรารักษาศีลนี้ก็เพื่อที่จะฝึกจิตให้มีสมาธิ เมื่อความโลภความโกรธความหลงมันน้อยลงเราก็ฝึกได้ง่าย พยายาม ฝึกไปทุกวันทุกวันในที่สุดก็ทำได้เกิดปิติเกิดความอิ่มใจ เกิดความสงบใจ จิตก็เบาจะพิจารณากาย ผมขนเล็บฟันหนังกายก้อนนี้มันไม่เที่ยงก็ทำได้ง่ายๆ เรียกว่าจิตเราว่าง่ายสอนง่าย ในสุดศีลสมาธิปัญญามันก็รวมกัน เขาเข้าใจชัด ไม่สงสัยเห็นความเป็นสมมติจิตเกิดวิมุตติขึ้นมา การปฏิบัติต่อไปมันก็เป็นไปแล้ว ง่ายขึ้นมาก ตามระดับ แต่ในเบื้องต้นนี้แหละที่เราจะทำลาย ความเห็นผิดเนี่ย มันยากสักหน่อย มันเป็นด่านแรก ถ้าเราตีด่านแรกของกิเลสนี่มันแตกออกได้ข้างต่อไปมันก็ไม่ยากหรอก ด่านแรกนี่สำคัญ มันหนาแน่นมาก ตัวกิเลสทั้งหลายมันหนาแน่นตัวเราของเรามันหนาแน่น มันไม่ยอมง่ายๆ เราต้องรวบรวมกำลัง ทั้งหมดที่มีจะกำลังความเพียร กำลังศรัทธากำลังสติสมาธิปัญญาต้องรวบรวมกำลังเต็มที่ เอาชนะให้ได้ ตั้งใจแล้ว เราต้องทำให้ได้ ไม่เกินความสามารถของพวกเรา นะขอให้ตั้งใจกันจริงๆเราจะได้เห็นของจริง จิตก็จะได้เป็นอิสระ จากนิวรณ์อิสระจากเครื่องที่มันร้อยลัดจิตใจ นับภพนับชาติไม่ถ้วน พาเราเกิดพาเราแก่พาเราเจ็บพาเราตาย มามาก ทุกวันนี้เราก็คนก็กลัวโควิดจะทำให้เราตาย แต่พระพุทธเจ้าบอกว่ากิเลสมันทำให้เราตายมานานแล้ว นับไม่ได้นะ ควรจะกลัวกิเลสนี่มากกว่า นะขอให้ตั้งใจ ต่อไปก็ฟังพระสัจวทยาแปล